สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้าค่ะ อาจารย์ฟ้า Cute Arts นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งาน Northern Beauty Contest ค่ะ ครั้งนี้นะคะก็จัดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอาจารย์นะคะก็มีโอกาสได้เป็น speaker นะคะในงานนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูรอยแตกลายนะคะ แล้วก็อาจารย์ยอดนะคะ อาจารย์สถาบันของเราก็มาเช่นเดียวกันค่ะ อาจารย์ยอดก็จะพูดในเรื่องของเทคนิคการล้างสีงาน พี เอ็ม ยู นะคะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็มีทั้งการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันสักคิ้วคนจริง สักปากคนจริง สักแผ่นหนังนะคะ แล้วก็มีการแข่งต่อขนตาด้วยนะคะ ซึ่งบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์ขอชื่นชมทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ทุกคนยอดเยี่ยมมากค่ะ ที่กล้าออกมาจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ แนะนำตัวกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้านะคะ วันธนีเหล่าวนิชวัฒนานะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูรอยแตกลายนะคะ เทคนิคของอาจารย์เป็นเทคนิคพิเศษนะคะ ก็คือว่าเราไม่ใช้สีในการสัก มาจากสถาบันนูคอนซิลนะคะ นูคอนซิลเป็นสถาบันของอเมริกาค่ะ ที่มีการสอนในเรื่องของรอยแตกลายนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นใครที่เรียนกับสถาบันของอาจารย์นะคะ ใครเรียนกับอาจารย์นะคะ จะได้รับใบประกาศที่เป็นใบประกาศเดียวกับอเมริกานะคะ หลักสูตรการสอนของเรานะคะ เป็นหลักสูตรเดียวกันทั่วโลกนะคะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าถ้าเรียนกับเรานะคะ คุณได้เรียนหลักสูตรระดับโลก คุณไปทำงานที่ไหน คุณมีใบประกาศตัวนี้นะคะ ถ้าเขารู้เขาเห็นแบรนด์นี้นะคะ เขาก็มั่นใจในเรื่องของการทำงานได้เลย นูคอนซิลนะคะ เราเป็นเทคนิคที่มีทั้งใช้สีและไม่ใช้สีนะคะ แต่ในไทยนะคะ อาจารย์โปรโมทในเรื่องของการไม่ใช้สีนะคะ ใช้เซรั่ม การใช้เซรั่มดียังไง ถ้าคุณหายแล้วหายเลย คุณไม่ต้องคอยเติมสี นอกจากว่าผิวเราจะขยายใหม่ เท่านั้นเองค่ะ อันนี้คือข้อดีนะคะ หายแล้วหายเลย แล้วก็อุปกรณ์ก็ง่าย คุณไม่ต้องมานั่งเลือกเฉดสีว่าเฉดสีนี้จะเข้ากับผิวลูกค้าแบบนี้แบบนี้นะคะ คุณไม่ต้องมีอะไรมากมาย คุณมีแบบเซรั่มขวดเดียว
คำถามจากน้องๆมา
จ้ะ
อ่าเวลาที่ทำเนี่ยทำครั้งครั้งแรกเลยเห็นผลเลยไหมคะ
เห็นผลทุกครั้งที่ทำค่ะ อาจารย์ไม่เคยทำใครเกินสามครั้งค่ะ สามครั้งคือเต็มที่แล้ว
น้อง
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ให้เพราะว่าอาจารย์พูดเยอะแล้วทุกคนรอรอดูโชว์อาจารย์อยู่นะ เออ อาจารย์พูดเยอะเกินไป เป็นรอยแตกลายตรงไหนคะ ตรงน่องนะคะ โอเค ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จัดให้นะคะ
ชื่อมิ้นค่ะเอ่อรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดนึงค่ะพอดีว่าไม่เคยไม่เคยได้รับเกียรติเป็นนางแบบบนเวทีเลยค่ะเอ่อพอดีว่าปกติอะค่ะจะมีรอยเป็นช่วงสะโพกอะค่ะแล้วก็จะเป็นช่วงของน่องด้านล่างอะค่ะก็เลยแบบว่าทำให้รู้สึกว่าสูญเสียความมั่นใจเวลาใส่ขาสั้นหรือว่าใส่กางเกงสั้นเวลาไปไหนอะค่ะมันก็จะแบบเห็นรอยแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ไปเช็คข้างล่างให้ต่อนะคะ
ตอนนี้นะคะสาธิตเบื้องต้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอาจารย์อาจจะไปเก็บเนี้ยบนะคะ
จะหมดแล้ว อีกนิดเดียว แล้วเมื่อกี้นะคะ อาจารย์ก็ได้เป็นกรรมการนะคะ ตัดสินในรอบ final นะคะ ของการแข่งขันคิ้ว ombre คนจริงนะคะ ในการตัดสินนะคะ อาจารย์ก็จะดูจากการไล่สีทรงคิ้วนะคะ ความเท่ากันนะคะ การเลือกสีที่ใช้นะคะ ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยสีมีความละมุนไหมนะคะ เข้ากับผิวนางแบบหรือเปล่านะคะ ทรงเท่ากันหรือเปล่านะคะ การไล่สีไล่เงาดีไหมบางครั้งบางคนเนี่ยไล่หัวคิ้วสองข้างไม่เท่ากันนะคะ ก็เราก็ต้องดูให้ละเอียดเนาะในการตัดสินค่ะ สำหรับงาน Northern Beauty Contest สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ได้แชมป์อีกคนนึงที่อายุน้อยที่สุด หนูอายุเท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด นะคะ แล้ววันนี้หนูได้รางวัลอะไรคะ
รางวัลสักปากแผ่นหนังค่ะ
หนูซ้อมเยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากก็วันละแผ่นค่ะ
วันละแผ่น
แต่ก็มีแม่คอยสอนค่ะ
อืม ทำนานไหมคะ หมายถึงว่าแบบใช้เวลานานไหมวันละแผ่นของหนู
ก็ไม่นานค่ะ เวลาซ้อมก็จะซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
เอาหมายถึงว่าแบบกี่เดือน หนึ่งเดือน สองเดือน
เดือนหนึ่งค่ะสำหรับงานแข่งครั้งนี้ค่ะ
หนึ่งเดือนหนูทำทุกวันใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เป็นแชมป์สักปากแผ่นหนัง สุดยอดค่ะ อาจารย์ชื่นชมหนูมากๆ อาจารย์ตบมือให้หนูนะ แล้วก็อาจารย์อวยพรให้หนูนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ให้หนูเนี่ยต่อยอดตรงนี้นะ ทำต่อไปนะคะ ฝึกฝนต่อไปนะ แล้วหนูก็จะสำเร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับงาน Northern Beauty Contest สองพันยี่สิบสาม สำหรับในงานนี้นะคะ มีการแข่งขันนะคะ วันนี้เราก็ได้ผู้ชนะนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ ในงานเนี่ยก็มีการโชว์นะ วันนี้อาจารย์ก็ได้โชว์ด้วยนะ อาจารย์ก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมทุกคนเลยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ถือว่าทุกคนเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้รับความรู้ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ยินดีกับทุกคนด้วย แล้วถ้ามีงานมี conference ที่ไหนนะคะ ลองดูนะ เราสนใจงานไหนอยากได้ความรู้อะไรนะคะ ลองไปงาน conference ดูบ้างนะ จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ยังไงอาจารย์ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ